ผลไม้ป่าที่ทุกคนเรียกหากันเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วเป็นผลไม้ที่แบบเปรี้ยวมากๆกินกับพริกเกลือตะไคร้ต้นคือเข้ากันสุดๆมื้อโชเปอร์สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน
แต่พอ โอ
วันนี้น้องแพทจะพาทำพริกเกลือตะไคร้ต้นนะคะ ใครที่ชอบวิถีชีวิตบ้านๆแบบนี้นะคะ
คะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ก่อนเลยนะอย่างแรกเลยนะคะ
อย่าง
ผลไม้เนี่ยบ้านน้องแพทเรียกว่าโถบอแค่คอเปรี้ยวมีเปรี้ยวนะคะ
เปรี้ยว
ดูจากสีหน้าของน้องได้เลยชื่อภาษาไทยน้องแพทไม่แน่ใจนะคะ
ส่วน
แต่ความเปรี้ยวของเขาน้องแพทยกให้เป็นอันดับหนึ่งเลยที่จะเอาไปคลุกยำกับพริกเกลือนะคะ
ก่อน
เดี๋ยวทำกันผ่าครึ่งก่อนนั้นก็ทำกันเสียบไม้แบบนี้ผลสีส้มแบบนี้น่ากินมากๆเลยค่ะ
จาก เป็นผล
น้องก็น่ารักนะคะ ช่วยน้องแพทเสียบจนเสร็จก็มาต่อที่พริกเกลือตะไคร้ต้นกันต่อพริกกะเหรี่ยงลงไปเยอะมากๆเลยนะคะ
เสร็จ ใส่
ต่อด้วยเกลือ แล้วก็ผงนัวจ้า พริกเกลือจะได้นัวๆนะคะ จากนั้นก็ทำกันโคเลคลุกเคล้าให้เข้ากันสักหน่อย คนจนกว่าจะได้ที่นะคะ จากนั้นก็ทำการใส่ตะไคร้ต้นลงไปไคร้ต้นต้องตำเละแบบนี้เลยนะคะ
ตะไคร้
แล้วต่อด้วยใบมะกรูดยังไม่พอแค่นี้นะคะ
ค่ะ
เหลืออีกหนึ่งอย่างค่ะทุกคน มีใครเดาออกไหมคะว่าอะไรเอ่ยจะพอเดาออกกันแหละเนาะ
น่า
เดี๋ยวก็รอกันแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวน้องแพทจะใส่ตอนที่ทุกอย่างเย็นลงนะเลคลุกเคล้าเสร็จนะคะ
คน
ทิ้งให้เย็นลง จากนั้นก็ทำกันใส่น้ำตาลก็ใส่เยอะมากๆด้วยนะคะ
แล้ว
นี่คือถ้าใส่ไม่ได้เลยจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าพริกกะเหรี่ยงคือเผ็ดมากพริกกะเหรี่ยงเยอะขนาดนี้ไม่ใช่อะไรนะคะ
ที่ใส่
อยากให้ความเผ็ดไปสู้กับความเปรี้ยวกับใส่ตะไคร้ต้นด้วยนะคะ
บวก
จะเป็นอะไรที่ไปสู้กับความเปรี้ยวได้ดีมากๆเลยค่ะอืมสีผลไม้สีส้มได้ใจ
อือ บวก
กับพริกเกลือแซ่บๆอะไรที่ลงตัวมากๆเลยนะคะ
เป็น
ว่าแต่ทุกคนเห็นคลิปวิดีโอนี้เวลาไหนบ้างเอ่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกพวกเราด้วยนะคะกินคนเดียวที่ว่าแซ่บแล้วกินหลายคนแบบนี้ยิ่งแซ่บเข้าไปอีกใครสนใจมานั่งกินด้วยกันไหมคะน้องแพท
อย่า นั่ง พอ มี เดี๋ยว
คุณแม่แล้วก็หลานๆจะขอตัวกินกันก่อนนะคะ บ๊ายบาย